สวัสดีครับผม แปลงนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว แปลงนี้เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วครับ แปลงนี้ครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว แปลงนี้อยู่ แปลงพิกัดหนองกุงใหญ่นะครับ แปลงพิกัดนี่อยู่บ้านหนองกุงใหญ่แล้วนี่ เรียบร้อยแล้ว ได้มันอยู่ดอกตันหนึ่ง นี่ครับ มันใส่รถตันหนึ่ง รถไถเที่ยวสุดท้ายครับ กำลังสิเอาไปใส่เนาะ กำลังสิเอาไปใส่อัน ไปใส่รถ กำลังจะเอาไปใส่รถครับ นี่แหละครับ ฟ้าฝนกำลังตก โอ้ย ฟ้าไหม ฟ้าคือเหลี่ยเลย เบิ่งครับ น้ำขัง น้ำหูปันหน้าครับ เดี๋ยวจะเอากามาดำบ่ปะ หากามาดำ ถ้าเป็นแบบนี้เนาะ นี่กำลังเอารถไปใส่ มันไปใส่รถ กำลังแล่นไป ไปหาสองพื้น กำลังไปเลย เดี๋ยวแปลงนี้จะไปแปลงหน้าต่อแล้วครับ มีอีกแปลงหนึ่ง ให้คนงานไปตัดอัน ไปตัดอันไว้อยู่ ไปตัดอันลำมันไปถาเนาะ ไปตัดลำไปแล้ว แปลงหนึ่ง แปลงหนึ่งกำลังตัดลำไปถา นี่ล่ะ กำลังเอาขึ้นรถ กำลังเอา นี่ครับ จวดจัดเลย ปล่อยลงไปแล้วครับ นี่นะครับ เดี๋ยวรถจะออกได้บ่ บัดที่นี่ ก็รอรถออกแล้วเนาะ รอรถออก รถจะออกได้บ่ แก้วห่มออก แก้วห่มออกวางไว้หั่นละ นี่แหละครับ วิถีชีวิต คนทำการเกษตร มันก็เน่า มันเน่าหลายเลย
เอาขึ้นไปใส่ เอาขึ้นไปโลด นั่งได้อยู่ นั่งได้อยู่ เออ ไว้ข้างหน้า สุดๆ ข้างหน้า หันหน้ามา
เบิ่งมันเน่า
หันหน้ามา
เห็นบ่ครับ เบิ่งดู เห็นบ่ เน่าแบบชนิดที่นั่นเลยนะ วิถีชีวิตครับผม วิถีชีวิตเกษตรกร นี่แหละ ทางนี้เพิ่นก็ เพิ่นเฮ็ดหลาย เฮ็ดบ่ได้ มันเน่า มันนั่น เพิ่นก็เลยเซาเฮ็ดเลยครับนี่ แปลง เป็นหม่องเลี้ยงงัวเลย เซาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ขาดทุน เพิ่นว่าเพิ่นขาดทุนว่าซั่น ขาดทุนเพิ่นก็เซาเฮ็ดเลยครับ ขาดทุนหลาย ขาดทุนแฮง
บอกขนมไปนะ
ขาดทุนหลาย ขาดทุนแฮง
ตาย
นี่แหละ ไข่ก็กำลังขึ้นมาครับ สิลากกันขึ้นมาแล้วบัดทีนี้ เดี๋ยวอยู่ใต้นี่ น้อยๆก็ได้ลากคือเก่าครับ มันเป็นตม มันเป็นโต เป็นตม ลากกันขึ้นมาคือเก่า ว่าสิดันดาก ได้ยินว่าสิดันดาก มาลุ้นกันว่าเพิ่นสิขึ้นมาได้บ่เนาะครับเนาะ มาลุ้นกันว่าเพิ่นได้ โอ้ย มึงเนี่ย น้ำขังซ้ำอิหยังโลด มาปั้นคันแทแล้วเอาก้ามาดำนี่ ผมว่าสิได้กินอยู่เด้นี่ มาลุ้นว่ารถไถ รถอี มาลุ้นว่ารถอีแตนเฮาสิขึ้นมาได้บ่เนาะครับเนาะ มาลุ้นมาชมกัน หลังจากที่เฮาเบิ่งว่าสิแล่นขึ้นมาได้บ่ครับ กำลังขึ้นมาครับ กำลังพุ่งมาเต็มที่เลย ติดครับ ติด ติด มันหน่อยๆก็ติด ว่านก็ได้ลากขึ้นมาครับ ว่านก็ลากขึ้นมานี่นะ ตัวนี้ก็ติดแล้ว ลากกันขึ้นมา ดันขึ้นมาครับ มื้อนี้ใช้ระบบดันท้าย ดันได้บ่ ดันไม่ออกครับ ไปได้บ่ น่าจะได้นะครับ
รถไถน้ำมันเหลือหลายบ่ เติมมาลงไปตั้งแต่ 500 เนี่ย
ไปกับขา
เอารถไถ
เอาผ้าใส่รถครับ ผ้าใส่รถแล้วก็ไปแล้วครับ เดินทางไปทางอื่น เอา คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้นะครับผม อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ครับผม ช่องสมบัติชาแนล สวัสดีครับ